สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่อง แน็ต เต้ย Chanal นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ที่เกาหลีสักหน่อยครับ หลังจากที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนานเลยนะครับ ก็มัวแต่ทำงานนะ ไม่ค่อยได้มีเวลาแบบถ่ายคลิปอะไรนะครับเพื่อนๆมัวแต่โฟกัสเรื่องงานมากกว่า วันนี้ก็มาอัปเดตสักหน่อยว่าอยู่เกาหลีตอนนี้ชีวิตเป็นยังไง สบายดีไหมใช้ชีวิตประจำวันยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็ มาทำงานที่ใหม่ครับ แล้วก็มาขับรถ ส่งผักนะครับ เป็นผักที่เขาเพาะแล้วเราก็ขับเอาไปส่งตามสวนต่างๆนะครับ ก็ ถือวีซ่า E9 นะครับ มาวีเกษตร แต่ก็เราก็ทำใบขับขี่ที่เกาหลีได้ แล้วก็มาขอเถ้าแก่ขับรถ เถ้าแก่ก็ให้ขับรถ แล้วก็ตอนนี้ก็เลื่อนเป็น ตำแหน่งเป็นหัวหน้างานแล้วนะครับ เงินเดือนก็ประมาณ 70,000 บาทไทยนะครับเพื่อนๆ ก็ ยังน้อยกว่าโรงงานอยู่นะครับ นี่ขนาดเป็นหัวหน้างาน แต่ค่าเงินเดือนก็ยังน้อยกว่า แล้วก็ วันอาทิตย์เงี้ยเราก็หยุดทุกวันอาทิตย์ครับ เราก็ไปหาทำงานเสริม วันละ 3,000 บาทนะครับ ดีกว่าหยุดอยู่ไปวันๆนะครับ หยุดก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปหรอกครับ ก็ โฟกัสตรงเรื่องงานมากกว่า ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปส่งผัก ก็ ระยะทางประมาณ 40 กิโลครับ จากที่ทำงานไปที่ส่งผักนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู มาตรวจก่อนว่ามี ของอะไรหล่นไหม เดี๋ยวไปถึง ถ้าเกิดมีปัญหาอะไร เราจะได้แบบแก้ได้ นี่ครับก็เรียบร้อยดีครับ ไม่มีอะไรตกหล่น โอ้รถเยอะครับวันนี้ เหลืออีกประมาณ1 กิโลครับ เหลือ1 กิโล ที่ถึงที่ส่งผักของเรา มาส่งหอมวันนี้ ไปเดินทางกันต่อ ก็ตอนนี้เราลงจากทางด่วนแล้วนะครับ อีกประมาณ1 กิโลกว่าๆก็จะถึงแล้วครับ ที่ผมมาส่งนี่เป็นที่มาส่งประจำนะครับ ก็ขับรถวันละ2 เที่ยว บางวันก็แล้วแต่ออเดอร์ครับ บางวันก็ไม่ได้ขับมาส่ง บางวันก็ขับ2 เที่ยวบางวันก็เที่ยวเดียว ก็ประมาณนี้งานหลัก ถ้าวันไหนไม่ได้ขับก็นั่งอยู่ที่ทำงานเลยครับ คอยขายผักที่ทำงาน เขาจะมีคนมาซื้อ แล้วก็คอยขาย ขายปลูกขายปลูกอยู่นั่นเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อยู่เกาหลีครับ จะไม่ค่อยมี <laughs> ตำรวจมาตั้งด่านเหมือนประเทศไทยนะครับ คือส่วนมากเขาจะใช้แต่กล้องวงจรปิดครับ ก็ใครฝ่าไฟแดงอะไรงี้ หรือไม่ใครจับตรวจจับความเร็วงี้ปุ๊บ ก็จะมีจดหมายมาถึงหน้าบ้านเลยครับ แล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยจะเจอด่านสักเท่าไหร่ ส่วนมากผมขับรถมาเกาหลีประมาณ2 ปีก็ไม่เจอด่านเลยนะครับ เจออยู่ครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าเป็นด่านเป่าแอลกอฮอล์ครับ คือเป่าแต่แอลกอฮอล์ครับ ไม่มีการมาตรวจใบขับขี่ ไม่มีถามหาใบกาม่า แต่ว่าอาจจะเป็นบางด่านครับ เพราะว่าผมเจอมาก็ไม่ได้ถามหาใบขับขี่เลย แค่เป่าแอลกอฮอล์เฉยๆ แต่ว่าเห็นในเพจตม.เขาก็ถาม เอ้ย เขาก็โพสต์ว่ามีด่านตรวจใบขับขี่ ตรวจใบกาม่า ซึ่งคนที่ไม่มีก็ซวยไปนะครับ แต่ส่วนมากจะมีแต่คนผีที่ขับรถแท็กซี่วิ่งกัน ก็ยังไงก็ระวังระวังด้วยนะครับ แนะนำให้ <laughs> ซื้อรถวีดีกว่าครับ ถ้าเกิดจะขับรถในเกาหลีให้ซื้อรถถูกกฎหมายดีกว่า อย่าซื้อรถไม่ถูกกฎหมายนะครับ เพราะว่าจะเสี่ยงมีความเสี่ยงมากมากเลยครับ ที่จะโดนเรียกตรวจเนี่ย ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อุ้ย เอาละฝ่าไฟแดงเลย นี่ครับ ถึงแล้ว นี่ครับ ที่ส่งผักของเรา คนนี้ก็จะเป็นเถ้าแก่ที่เขารับซื้อ 안녕하세요
몇 개나 실어 왔어요?
파?
줘봐, 줘봐.
저 40개요.
맛있게.
네.
주차장으로 가기 차에다 바로 떼게, 차에다.
네네.
네, 주차장으로 가기 좋어.
เดี๋ยวเขาให้เราไปจอดรถตรงนี้ก่อน ก็เดี๋ยวผมขอตัวยกผักลงก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลงของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราปิดท้ายก่อน ก็เดี๋ยวเราจะพาดูครับ ที่ส่งผักเป็นยังไง นี่ครับ เอามาส่ง ที่ส่งก็เป็นประมาณนี้นะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นที่ขายพวกเม็ดผักเม็ดอะไรนะครับ นี่ โอ้วันนี้ฝนตกครับ ปกติจะลงตรงนี้ครับ แต่ว่าวันนี้ฝนตกลงไม่ได้ ก็เลยเอาขึ้นรถเลย ตอนนี้ก็เถ้าแก่ก็น่าจะเอาไปส่งเขาแหละ ก็โอเคครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวที่พักรถสักหน่อยนะครับ ก่อนจะปิดคลิป มาดูว่าที่พักรถที่เกาหลีจะเป็นยังไง ถึงแล้วนะครับ ที่พักรถอ้าวตอนนี้น่าจะเป็น โอ้โห ข้างหน้ามีอุบัติเหตุนะครับ รถชนกันหรือเปล่านะนี่ครับ ถึงแล้วที่พักรถของเรา เดี๋ยวเราแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปดูกันว่าที่พักรถจะเป็นยังไงครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็มาประจำนะครับ ตรงเนี้ย แวะมาซื้อขนมซื้ออะไรกิน ก็ที่พักรถที่เกาหลีก็จะแบ่งเป็นที่จอดรถเล็กแล้วก็ที่จอดรถบรรทุกอยู่ข้างหลังนู้นนะครับ โอเค ใส่หน้ากากแล้ว นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถใหญ่ ที่จอดรถบรรทุก นี่ครับ ส่วนที่ผมจอดนี่จะเป็นช่องจอดรถพวกรถเล็กนะครับ รถเล็ก แบบนี้ครับ รถหกล้อเล็ก รถใหญ่ก็จอดได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดพวกรถเก๋ง รถยนต์ รถอะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ก็เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับ มาดูรอบๆปั๊มนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่จะเป็นร้านกาแฟครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ก็เขาไม่ให้ถ่ายตอนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเบอร์เกอร์ อันนี้ให้เราเลือกอันนี้เป็นการ์ด อันนี้เป็นเงินสดนะครับ เดี๋ยวเราจะจ่ายเป็นเงินสดนะครับ
주문하실 제품 을 선택해 주 세요.
แล้วก็เลือกว่าเอาไหน เอาอันนี้ อันนี้มันจะมีเซตครับ 6,800 กับ 4,900 เราเอาเซตดีกว่าครับ คุ้มกว่า
제품 선택 후 선택 완료 버튼을 눌러주세요.
แล้วก็กดนี้ แล้วทำอิน เอ้ย ลืมเรื่องน้ำครับ เอาน้ำนี้ครับ นี่ แล้วก็กดตรงนี้ครับ
포장하시겠습니까?
แล้วก็อันนี้มีห่อกลับบ้าน แล้วก็อันนี้กินนี่นะครับ แล้วก็ห่อกลับบ้านปึ๊บ แล้วก็กดสั่งไปเลยครับ
영수증을 받아가세요.
นี่ ก็จะได้ใบเสร็จมานี้มาครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงโน้นก็นี่ครับ ยังไม่ถึงคิวของเรานะครับ เนี่ย ทำไมได้ ได้แล้วครับเพื่อนๆ ก็หมดประมาณ 6,800 วอนนะครับ ประมาณ150 บาทมั้งครับ ประมาณนี้แหละ 150 บาท ก็ได้แฮมเบอร์เกอร์ได้ เฟรนช์ฟรายแล้วก็ได้น้ำโค้ก รอบๆปั๊มครับ บรรยากาศดีมากครับ ฝนตกนิดหน่อย ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิป เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง แน็ต เต้ย Chanal แล้วก็ เพจเต้ยนวพลด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้ครับ แล้วก็ สำหรับใครที่แบบ อยากรู้ข้อมูลเรื่อง อะไรข้อมูลอยากมาเกาหลี หรือไม่ก็ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนยังไงก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้ครับ เดี๋ยวผมจะ ได้ตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเพื่อนๆ